สวัสดีครับ มาเบิ่งตอนแล้วครับ อี พี สองครับ อี พี สอง หลังจาก ที่ แจ้งสโลปไปสองด้านสามด้านสี่ด้านนะครับครบแล้ว เบิ่งครับขึ้นไปเบิ่งข้างบนน้ำกันครับ ผลงาน อาจารย์อิด ครับผม สเต็ก หลังกว้างห้าเมตรนะครับเด้อ ครับ แนวสโลปครับแนวสโลป สี่ด้านครับ หนึ่งสโลป เก็บรายละเอียดครับทั้งสี่ด้าน ก็สิประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ แต่งแล้วครับ ขอบคุณมณฑลโดยจานอีทครับ ผู้บ่าวลูกติดครับ สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว ผลงานการแสดง มีงานขุดสา เที่ยลิงหนางานอยากได้ดินนาดินดินลูกล่างติดต่อได้เด้อครับ เพราะว่าจะเป็นหินลงโม่ หินคุก สามสี่หินก่อสร้างได้เบิดครับต่อทีมงานได้ครับผม พร้อมบริการพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าครับ ราคาเอาหลายคุยได้ครับเอาหน่อยกะ มีราคากลางให้ครับ จบครับจบแล้วงานเอ้า บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่ทงครับ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วบรรยากาศวิวครับวิววิว ตอนแรงๆครับ ประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ที่ ย้ายรถครับมืออื่นก็ย้ายบ่อใหม่ ไปหาหนาดินหาหินลูกลังมาให้พี่น้อง ต่อครับ ต่อก่อนเด้อครับพี่พ่ออีแม่ อยากได้นาดินหินลูกลังกระได เลี้ยงให้ทุกคิวอยู่ครับ สาแน่ก็อย่าว่าลูกว่าหลาน จังใดก็อดสาทาเอา เอิ้นใส่ไทยลูกหลานเจ้าของนี่ละแม่งเว้าง่ายคุยง่ายครับ นิ่มๆครับนิ่มๆ รถใหม่ครับตัวเดือนมันแรงอยู่แล้ว พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ